หัวหน้าบอกกอให้ฉันกลับไปทํางานแล้วถ้าไม่มีอะไรอาทิตย์หน้าก็กลับไปทํางานได้คุณเป็นคนดีจังเลยทำไมถึงได้ดีขนาดนี้ตอนนี้รู้ถึงความดีของผมแล้วเหรอนี่สองวันนี้ทําอะไรกับผมไว้เออฉันผิดเองฉันผิดไปแล้วดูสิฉันเตรียมอาหารเมื้อใหญ่ให้คุณด้วยน,นะมีแค่อาหารเหรอ,อพอใจหรือยังไม่พอ อาจีอีชื่อแปลกซีรลี่ปังวาไรที้ดังได้ใจ